สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้แม่หมูกับไดมาบ้านของเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมมาจะพามาหาเจลอตเตอรี่ทางนครพนมเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาให้ตัวใดเนาะค่ะงวดที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาฟังน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
กำลังเอาคุณยายมากินข้าว
โอ้คุณยายมากินข้าวบ้าน
เอาก้อนท้องก้อนใหญ่นี่ล่ะ <laughs> คุณแม่เจ้เองค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีแม่แม่ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นั่งกิน
คุณยาย
นี่ ปิดปากได้ยาย
อืม
<laughs> อาย เอฟ ซี เพิ่นเด้อคุณแม่มาบ้านค่ะ
<laughs> โอ้ โอ้ค่ะ
ปกติเพิ่นก็อยู่เฮือนใหญ่บัดนี้เพิ่นก็เลยมาอยู่นำเจ้เดี๋ยวเพิ่นกลับมาส่งเพิ่นเอาเลิกเอาไส้ให้ลูกหลาน
อืม ค่ะ
มากินปีใหม่นำหลาน
ค่ะ เอาท่านผู้ชม พอดีนะคะ เจลอตเตอรี่เพิ่นไปรับคุณยายมากินข้าวอยู่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเล่มผ้ามาถามทางนครพนมเพิ่นย้ำมาให้ละไป หรือว่าจังใดเจ
ย่ำมาแล้วย่ำมาอยู่
ย้ำมาแล้วเนาะ ค่ะ
เพราะว่าเจ๊กับข้านู่นนี่นั่นกับบ่าวถามว่าเออเดี๋ยวเจ๊ว่าสั่นที่เขาไปหาเด้อว่าสั่น
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะย่ำมาแล้ว
บ่าวเฒ่ากำลังย่างมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา
แมน
จังรอบ่าวเฒ่าก่อนเนาะ
รอเพิ่นก่อน
ฟังพร้อมกัน
แมนเอาเท่ยเดียว
ค่ะ แมนค่ะท่านผู้ชม
มันจังขัง
ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็ได้มาฮอดแล้วนะคะ
รอ ลุ้นกันวันนี้
มาฟังน้ำกันจะเป็นจังใด
ปู่เสรี
สามห้าห้าสามวันนี้
โอ
เอาคุณยายกิ้นอะไรครับ คุณยายกินยังแม่
สามห้าห้าสามของตาวิน
มีกะทิ
แม่กินมีกะทิ
ปู่เสรี เอารอรุ้นกัน
จะได้เฮ
แม่กิน
วันนี้
นี่แหละวันนี้เราจะได้เฮ
แม่เจลอตเตอรี่
แม่กิน
กัน
กินมีกะทิว่าสั่น
ค่ะ
มีกะทิ
แม่เจลอตเตอรี่
แซ่บป่ะแม่
มั่นใจ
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 มีกะทิบ้านเฮา
อืม
จะต้องได้เฮวันนี้
เอาเจเป็นพูดถึงคุณน้องไม้ซื้อมาป่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่เลยซื้อมะเฟืออยู่
อ๋อ
แล้วก็กินข้าวก่อน
อ๋อ อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนะครับ
โอ้ยแต่คนสดใสได้มือนี้แม่
แมนอยู่ค่ะ
เอามาหาเขียนเส้นนี้เขียนให้มาหาเป็นเขียนเส้นี่ครับมาหา
เอา อันนี้มาหา
อ่าลูกเขยเจนะเป็นก็เป็นเซียนผู้หนึ่งได้พี่น้องอ่า
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นวล
ตะกี้เพิ่นก็เคยให้ตัวเลขอยู่
ใช่
อ่ะจดและบ่
เนาะ
จดแล้ว
เอานั่งก็ได้ตัวมาหา
อ่าเดี๋ยวว่าเขาจะเขียนให้
อืม
เอาบ่เป็นหยัง
การลง สามแปดนะครับ
ให้มาหาเพิ่นเขียนให้แล้วก็แล้ว
สามแปดกับเก้าห้าครับ
เดี๋ยวจะ อ่าโอ้
โอ้ตัวเด่นติ
มิเอ้ามาหาไอ้วงตัวนี้ไหนนะมาหาเน้นตัวใด
อ๋อ
เซียนหมีนะท่านผู้ชมเด้อนี่ครับ
เซียนคำนวณอีกผู้หนึ่ง
มาจากกรุงเทพนี่ครับห้าเข่าห้าเดือนดีกระจายเพิ่นส่งมาให้นะครับก็จะลงให้ เอฟ ซี
ไม่เท่ากับลูกเขยที่จะเป็นเที่ยงเนาะ
อ่าเอาเจ เออเจนั่งนี่ครับมาหาเดี๋ยวบ้าวเฒ่าจะเขียนให้ขอบคุณมาหานะครับ
อันนี้มาหาตัวเป็นๆ
โอ้เพิ่นเน้นให้แล้วพี่น้องเนี่ยบ่าวเฒ่าจะลงให้นะของเพิ่นจะเป็นบนล่างบ่ครับนี่
บนล่างบ่
เป็นบนล่างครับ
เป็นบนล่าง
ค่ะ
เน้นตรงๆหรือกลับตัวน้ำ
เอาจังทะเบิงบาวเฒ่าเขียนให้นะคะท่านผู้ชม
กลับนำด้วยครับ
กลับตัวน้ำไว้น้ำเนาะ
ครับผมกลับนำ
กลับตัวน้ำไว้น้ำท่านผู้ชมอ่าเอา
อืม
ไม่เห็นน้ำจิ้มได้ลูก
<laughs> หาได้โชคเนาะ
ครับเพื่อ
มาหาอืม
ใส่ปีใหม่
นั่นเนาะไปเทียบเคียงกัน
ใจปีใหม่
โตขับหมานอยู่
ครับ
อ่า
ตกสวดเลย
เพิ่นเคยส่งมาให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อกับของมหาของ ก็ถือว่าเนาะเจเนาะลงให้อ่า
เข้าอยู่เด้ของลูก
เอามาฟังน้ำเจเพิ่นเจเพิ่นก่อนเจเพิ่นว่าทายเอา
เออ ถ้ายามใดล่ะบ่ตาเรียกขึ้นกันนั่นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูเฮ็ดเจ้ไปทั่วที่
เออ เอาจากนครพนมพระเจ้าว่าจังไดยำมากตัวใด
มาโทรมาแต่เช้าอยู่ผันเจ้ผันข้าไปเจิมรถให้ลูก
อ่า ครับ
ข้าไปเจิมรถให้ลูกคือเก่า
อืม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ตัวเลขบ่เปลี่ยน
ตัวเลขบ่เปลี่ยนอยู่แล้วของเพิ่นน่ะ
เด่นเจ็ดอยู่แล้วเด่นเจ็ดอยู่แล้วรองก็ต้องศูนย์อยู่แล้ว
เด่นเจ็ด ครับ
ค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมบ่มีเปลี่ยน
เหมือนเดิม อืม
งวดก่อนยังเปลี่ยนอยู่ดิ
อืม
งวดนี้ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
สองงวดที่แล้วเปลี่ยนตลอดแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าคือเก่าเจ้ว่าซั่น
อืม อืม
นะคะถ้าฟังกันไปล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นเจ้ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าก็
อืม
อืม
อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหรือว่าแฟน
อืม
เอฟ ซี บ่าวเฒ่ากับแม่หมูฟัง
อืม
ค่ะ
ถือบ่ถือก็อย่าว่าให้เจ้ก็แล้วกันแต่ว่าเจ้ก็มักมักมีบ่มีก็สอหามาให้เบิ่งเนาะ
เอา <laughs> อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เจนว่าเอาบ่ถือจะได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เพิ่นก็อยากให้ถูกแล้วพี่น้องนะครับนะมันเป็นสูตรคำนวณนะครับผม
แม่นแม่น เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นนะคะเจ้ก็
อืม ช่วงมันเดินดีเขาดีก็เขาเอาว่าซั่น
เขาว่าซั่นบ่ต้องกลับตัวก็ถูก
อ่า แต่ว่าของเพิ่นถ้าหลุดก็หลุดงวดเท่าเด้
หลุดเบิด
หลุดแค่งวดเท่านี้
แม่น
อ่า
งวดนี้บ่แน่แล้ว
งวดนี้บ่แน่เอาเจ
เด่นเจ็ด
อืม
เด่นเจ็ดที่เก่าวะเน้นเจ็ดป๊าดเลขนี่นะ
เชื่อบ่มื้อเช้านี่เพราะว่างวดนี้น่ะแผงเจ๊ลอตเตอรี่เหมือนตามมื้อวานแม่นบ่
ค่ะ
อ่าว่าจะถามอยู่ว่าลอตเตอรี่เหลือบ่ว่า
บ่เบิดขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะเวลาเจ้ไลฟ์สดเพิ่นก็มาซื้อหลัง
อ่า อ่า อ่า
เจ้ก็โอโคโอเคขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆทุกคนนะคะแต่มื้อเช้านี่ผู้ใดก็มาถามหาตัวนี้แม่
เพิ่นก็จอง อืม อืม อ่า
นี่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 เบิ่งเจ้ก่อนนี่
ศูนย์ห้านี่บ่
อืม
อ้า
ศูนย์ห้า เอ้า
อ้า
ป๊าด
เอ้า
เจ้เลยว่าโอ้ยมันบ่มีดอก
อืม
ดังคักเนาะ
นี่ตัวนี้นี่
อืมเอานี่เดี๋ยวบ่าว
มื้อเช้านี่ทั้งโทรมาคัก
เดี๋ยวบ่าวเฒ่า
มีร้อยใบเข้าร้อยใบเขาบอก
อืม ค่ะ
บ่าวเฒ่าสิเขียนให้เด้อนี่พี่น้องของมหาจากกรุงเทพนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลอกเอาลอกให้เพิ่นนำกันเพิ่นจะได้เบิ่งไปนำกันนะครับหาได้โชคน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อของเพิ่นกับแม่นอยู่เด้อเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี ก็ว่ากล่องบ่าวเฒ่าบ่ค่อยชัดมันบ่มันบ่
มันบ่นิ่งบ่
มัน
มันเป็นมั่ว ๆ
มันบ่ไอ้โฟกัส
มาหา เพิ่นมายามแม่เฒ่าเพิ่น
ครับครับ
ของมหาก็บ่หลายโตเนาะค่ะ
บ่หลายพี่น้องนะครับ
เจ็ดคู่ แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นมาให้นำสองคู่
สี่ห้าเพิ่นมีสองหลักครับ
ค่ะ หลักสี่กับหลักแปด
สี่ห้าสี่สามสี่เก้านะครับแปดสามสามเก้าแปดเก้า
แล้วก็ห้า
ตัวเก้าหาตัวเน้นหม้อนี่ตัวไว้ท้ายหอยไว้ท้ายนี่
แม่นเพิ่นว่าเน้นตัวนี้
ตัววงกลม
เน้นครับตัววงกลม
โอ้ แต่ว่าเป็นตัวดับของปู่โนนสวรรค์เนาะ
นะครับ อืม
เอา ถ้าเบิ่งของไผสิดับของไผสินี่
บนล่างเด้อ ครับผม
วงกลม
บนล่างเดี๋ยวบอกเขาเขียนให้นำ เปล่าลงพี่น้องเพิ่นวงกลมเพิ่นเน้นนี่ครับ แปดสามกับ เก้าห้า นะครับกลับด้วยได้อพี่น้องเด้อ มักกะแค่แก้วแค่สองอ่า ชุดก็ได้ นะครับ หรือผู้ใดยังท่านไม่เคยเห็นก็ซ่อมเบิงเบิงไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับ นี่ครับ มาหาจากกทม มหาหมีนะครับผม <laughs> นี่ครับของมหาเพิ่นจะมีอยู่เป็นชุดได้พี่น้องเด้อเก้าคู่สี่สี่ห้าสี่สามสี่เก้าแปดสามสามเก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าห้ารับเพิ่นเน้นให้สองคู่แปดสามกับเก้าห้าท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ของเจลอตเตอรี่เพิ่นยังเน้นหลักเจ็ดมาเจ
ค่ะ เหมือนเดิม
เจ็ดกับศูนย์
บ่เปลี่ยนค่ะ
สังเกตเลขตรงกันพี่บอพี่น้องห้าเก้าเก้าห้า
ตรงกันอันนึง
ตรงกัน
ตรงกับมหามี
ของเจมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งห้าสามห้าเก้าหาเพิ่นมีกันหาหกไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเก้ากับหกกันไว้น้ำ นะครับ เจเพิ่นว่าหาศูนย์หานี่คนหาหลาย
โอ้ยหามื้อเช้ามีร้อยใบเอาร้อยใบไปซั่นป๊าดจะสิไปหามาแต่ไสให้
อัน หา หาสามกับมาแรงที่ท่านผู้ชม นะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้องจะเฝ้าลงให้นะครับเอาซ้ำนี่ นะครับผม นะครับแคปหน้าจอ หลักเจ็ดเล่นมาเจ
ค่ะ
เอาขอบคุณ
เหมือนเดิม
เดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยลุ้นด้วยกัน
รุ่นรุ่นรุ่นมื้อนี้เฮงๆรวยๆใส่ปีใหม่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
แม่น
อ่าเอาขอบคุณเจลอตเตอรี่
จ้า
ขอบคุณค่
ท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะรวยๆ
ะ
ขอบคุณจากนครพนมขอบคุณมหาความนะครับจากกทมนะครับลูกเขยเจลอตเตอรี่พี่น้อง
ปังๆทุกคน
เอามื้อนี้เจ๊คือสดใสแท้มื้อนี้
เพิ่นว่า
เอา
อ่า
เป็นตาถูกเนาะมื้อนี้ <laughs> ค่ะ
ลูกก็มาเฮียน
อ่า
ต้อนรับลูกชายลูกสาว
อ่า
โอ
อ่า
หลาน้สาวหลานชาย
ค่ะ
อ่า
มื้อนี้ก็สิเฮงๆปังๆ
ค่ะรวยๆ
เอาคร
เอาก็ต้องยิ้มผิด
เฮงๆเนาะค่ะ
ับอ่าสวัสดีครับ
ปกติ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ